งั้นถามเรื่องแม่ก่อนเลยครับเป็นไงครับอาการป่วย
ตอนนี้เหรอคะก็ดีค่ะคือถ้าถามถึงเรื่องการรับรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังเหมือนเดิมแต่ว่า
อะฮะ อืม อืม
ถ้าถึงถามเรื่องอารมณ์เนี่ยคืออารมณ์ดีมาก
อืม
คือเจอหน้าแพทก็หัวเราะก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
พูดเยอะขึ้น
อืม
จากแต่ก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยพูดแล้วตอนนี้ก็มีการพูดเยอะขึ้น
อืม อืม
โต้ตอบเยอะขึ้นอย่างเช่นถามอะไรแกก็จะตอบได้เยอะขึ้นนะคะ
อืม
ก็ดีใจนะคะคือหนึ่งถ้าแค่อารมณ์ดีเนี่ยคุณหมอเขาบอกแล้วว่าถ้าคุณแม่ไม่มีอาการเครียดอะไรเพิ่มเติมเนี่ยแกก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆหมายถึงว่าจะอยู่กับเราได้นานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เห็นเหมือนช่วงปีใหม่แพทพาแม่ไปกินข้าวไปอะไรด้วย
ใช่ก็ คือจริงๆแล้วแพทไม่ได้ทำแค่เฉพาะปีใหม่นะคะจริงๆแล้วแพททำทุกวันเพียงแต่ว่าจะเลือกวันที่ที่บ้านว่างพร้อมกันด้วยเพราะว่าแพทอะอุ้มคุณแม่คนเดียวไม่ไหวอะไรเงี้ยอาจจะต้องพึ่งพาแฟนน้องบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องรอให้เขาว่างพร้อมกันอะไรเงี้ยค่ะแต่โดยปกติแล้วถ้าสมมติว่าไม่ได้ติดอะไรเนี่ยแพทจะอยู่กับคุณแม่ทั้งวันอยู่แล้วที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ
อืม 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 พอได้พาแม่ออกไปข้างนอกทานข้าวเนี่ยแม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรดีขึ้น
คือแกตื่นเต้นนะคะทุกครั้งที่พาไปก็ตื่นเต้นจริงๆแพทพาไปที่เดิมทุกครั้งนะคือเซ็นทรัลเนี่ยแกก็จะตื่นเต้นทุกครั้งเพราะแกจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแกก็จะตื่นเต้นแล้วก็พอกลับมาแกก็เหมือนแบบพอแกตื่นเต้นแล้วกลับมาแกก็จะพักผ่อนดีขึ้นเหมือนแบบ
อืม อา เออ เออ เออ
ยิ้มมาทั้งวันเดินมาทั้งวันแบบนั่งรถเข็นทั้งวันพอกลับมาแกก็จะนอนดีค่ะใช่
อืม อืมอืม การรักษานี่คุณหมอต้องพิเศษอะไร
คือตอนนี้ก็ให้คุณหมอที่ศูนย์แพทย์พัฒนาดูอยู่อะไรเงี้ยท่านก็จ่ายยาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็คือต้องไปหาทุกๆ2เดือน 3เดือนแล้วแต่เพราะว่าคุณแม่เนี่ย
อืม
ไปหาเหมือนแบบคนอื่นทุกอาทิตย์ไม่ได้เพราะว่าแกนั่งนานๆไม่ได้แล้วบางทีพอไปโรงพยาบาลเนี่ย บางทีรอนานไงคะรอเกินชั่วโมง2ชั่วโมงแกจะเริ่มหงุดหงิดแล้วเพราะเหมือนจะเริ่มปวดขาเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเขาก็เลยจ่ายยาให้เป็นแบบว่าเดือนบ้าง2เดือนบ้างอะไรเงี้ยค่ะพอยาหมดก็ค่อยกลับไปหาคุณหมอใหม่อย่างเงี้ย
ค่าใช้จ่ายสูงขนาดไหน
ก็พอรับได้นะคะก็ไม่ได้แย่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อย่างปีใหม่นี้ต้องทำงานเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเอ่ย
จริงๆงานมันมีทุกวันของด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยโชคดีไปก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมถ้าจะมีก็ ปีใหม่มานี่ก็จะมีเปิดละครเรื่องใหม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รายการก็มีเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
คือ ถ้าถามแพทก็คืองานมันเยอะขึ้นนะคะด้วยพอเหมือนคนเริ่มรู้ว่าเราเนี่ยอย่างเช่นเป็นพิธีกรได้อะไรได้เนี่ยรายการก็ติดต่อมาเยอะขึ้นหรือแม้แต่อีเวนท์ที่ปกติจะจ้างเหมือนแบบไปโชว์ตัวไปอะไรเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแบบอยากให้น้องมาเป็นพิธีกรให้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะรูปแบบงานมันก็หลากหลายมากขึ้นค่ะ
อืม งั้นขออนุญาตอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคุณพ่อสรุปว่าตอนนี้ไปถึงไหนยังไงแล้ว
คือณตอนนี้นะคะเนื่องจากว่าทางศาลน่ะคือต้องบอกเลยว่าศาลท่านสั่งมาบอกว่ามันยังไม่ได้สรุปแบบ
อืม อืม
ชี้ชัดทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขาก็เลยบอกว่าอยากให้มันสรุปไปก่อนดีกว่าแล้วค่อยว่ากันค่อยออกมาบอกว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเพราะตอนนี้ด้วยความที่มันยังไม่ได้สรุปอะค่ะ
อืม อืม อืม
มันยังค้างกันอยู่เลยอะไรเงี้ยท่านก็เลยบอกว่ายังไม่อยากให้พูดอะไรเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ล่าสุดที่มีโอกาสได้เจอคุณพ่อครั้งล่าสุดท่านมีท่าทีอ่อนขึ้นไหมหรืออะไรบ้างไหมครับ
ดีขึ้นค่ะ
อืม
ดีขึ้นเพราะว่าท่านผู้พิพากษาศาลไกล่เกลี่ยเขาก็เหมือนอยากให้คุณพ่อเห็นใจด้วย
อืม อะฮะ
หลายๆอย่างก็ยกตัวอย่างให้คุณพ่อได้เห็นอะไรหลายๆอย่างท่านก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะ
อืม ส่วนตัวแพทย์เองล่ะครับหลังจากเห็นแนวโน้มคุณพ่อแล้ว
คือตอนนี้หลังจากที่ได้เจอท่านได้เล่าได้อธิบายคือมันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องบอกหลายๆอย่างต่อไปก็เป็นตัวท่านแล้วว่าท่านจะเข้าใจเรามากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แต่ที่แนวโน้มท่าทีคุณพ่อดูดีขึ้นไหมครับ
ก็ดีขึ้นค่ะ
อืม
ทุกวันนี้ก็เจอกันที่ศาลอย่างเดียวค่ะใช่คุณพ่อก็ไม่ได้มีการติดต่ออะไรเพิ่มเติมและส่วนใหญ่ก็ถ้าคุณพ่อจะคุยอะไรก็จะผ่านทนายตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ส่วนตัวไม่มีคุยกันแล้ว
ไม่มีค่ะ
ข้อเรียกข้อเรียกร้องอะไรท่านลดลงบ้างไหมครับ ข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยลดลงบ้างไหม
บอกไม่ได้เลยค่ะเพราะตอนนี้เรื่องมันยังติดอยู่ที่ว่า
อืม
แพทก็ไม่รู้ว่าท่านจะเอายังไงเหมือนกันก็ต้องสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ตัวท่านอยู่ดีค่ะ
อืม
นี่จะคุยกันล่าสุดเมื่อไหร่จะคุยกันอีกเมื่อไหร่
คือขั้นตอนนี้ก็จะ
รอศาลนัดค่ะรอศาลนัด
อืม
ครั้งหน้านี่ศาลนัดเมื่อไหร่ครับ
ศาลยังไม่ได้นัดมาเลยค่ะใช่
ยังไม่ได้นัดมา
นี้จะมีโอกาสยืดเยื้อหรือว่าจะจบ เร็วแค่ไหน
ขึ้นอยู่กับคุณพ่อเลยค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่แพทแล้ว
อืม
แพทกับคุณพ่อไม่ได้เจอกันมาจะ5 ปีแล้วค่ะตั้งแต่คุณพ่อไปมีครอบครัวใหม่
อืม
จะเจอกันก็เฉพาะกิจอย่างเงี้ยแหละค่ะเท่านั้นเองแต่นอกนั้นไม่เคยไม่ได้ไม่
อืม
ถึงแม้แต่ตอนเล็กๆอยู่ด้วยกันจริงแต่ว่าคนที่เลี้ยงแพทส่วนใหญ่ก็เป็นคุณแม่ใช่
มีเสียใจน้อยใจไหมคะ
ตอนแรกๆอะค่ะตอนแรกๆก็แอบคิดเหมือนกันว่าทำไมมีอะไรทำไมไม่คุยกับเราโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย ทำไมถึงเลือกใช้วิธีนี้แต่ก็แพทก็คิดแค่ว่าคนเรามีทางออกหรือวิธีแก้ไขปัญหาไม่เหมือนกัน
ทุกวันนี้ให้กำลังใจตัวเอง
ก็คุณแม่อะค่ะเห็นคุณแม่เห็นเรารู้สึกเราทำทุกอย่างก็เพื่อแม่เพื่อครอบครัวอะไรเงี้ยเพื่อพี่เราอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยไม่ค่อยท้อไม่ค่อยเหนื่อยอะไรเงี้ยถ้าเหนื่อยกายก็กลับมานอนเดี๋ยวตื่นมาเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ยค่ะเหนื่อยใจเดี๋ยวสวดมนต์แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย